เฮ้ยลองเกมนี้ดิมันเหมือนรถจริง ฟิสิกส์มันเหมือนเลยนะ ตอนนั้นยังไม่มีจอยด้วยเล่นด้วยเมาส์กับคีย์บอร์ด สอง ปีนี้คือแบบเล่นไปวันๆสนุกคนสมัครเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็คัดเหลือผู้เล่นประมาณ หกสิบ คน เขาโปรโมทมาว่าได้ไปขับรถจริง เป็นความใฝ่ฝันของผมอยู่แล้ว จากเด็กเล่นเกมคนนึงแบบกลายเป็นเล่นทุกวันซ้อมทุกวัน จับรถแข่งจริงๆ ครั้งแรกนะครับ ก็มีแบบเกียร์มีว่าวบ้าง แล้วก็มาปีนี้ครับ ได้คัดเลือกให้ผมมาขับ Honda City One Make Race ครับ
เอ้ยสนามแรกที่คุณลงคุณได้ที่หนึ่งหรือที่สองเลยใช่ปะระหว่างขับ simulator กับขับรถจริงฮะความแตกต่างมีอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กธิติพงศ์อาจินพัทรานะครับ ปีนี้เข้า ยี่สิบแปด ครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ก็ได้มาเข้าทีม พี ที Maxnitron Motorsport เนี่ยครับ เป็นเด็กชอบเล่นเกมอยู่บ้าน ชอบรถแข่งมาตั้งแต่เด็กครับ เล่นเกมรถมาตลอด แล้วทีเนี้ยก็มีเพื่อนแนะนำครับว่า เฮ้ยลองเกมนี้ดิ มันเป็นแบบเหมือน simulator นะ เหมือนรถจริงอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยได้เข้าไปลองเล่น พอเข้าไปลองเนี่ยกลายเป็นผมชอบ เพราะว่าเฮ้ย feeling มันแบบเออเนี่ยมันฟิสิกส์มันเหมือนเลยนะ ว่าการแบบเบรกเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบถึงตอนนั้นยังไม่ได้ขับรถแข่งจริง แต่ก็พอรู้ว่าเออมันแบบเกมเนี่ยมันเหมือนจริงที่สุดแล้ว ก็เล่นมาตั้งแต่ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ เป็น Assetto Corsa เล่นกับ พี ซี ครับอ่าตอนนั้นยังไม่มีจอยด้วยเล่นด้วยเมาส์กับคีย์บอร์ด เพราะว่าเข้าไปเนี่ยพอไปลองเล่นคีย์บอร์ดดูแล้วเนี่ยเอ้ยมันเลี้ยวไม่ได้ เพราะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยเวลากดปุ๊บมันหักสุดหักสุดแล้วรถมัน under ผมก็แบบชอบเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงดีอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยแบบลองหาวิธีว่าเอ้ยจะเลี้ยวด้วยเกมเนี้ยยังไง ผมก็เลยแบบลองเซตเมาส์ให้มันแบบเลี้ยวตามมืออะไรประมาณนี้ครับ มันก็สามารถเลี้ยวได้ ก็เลยเล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยมาซื้อจอยพวงมาลัยครับ เป็นความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากขับรถแข่งมาตั้งนานแล้วคือแบบมันเหมือนกับผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว แล้วก็แบบชอบขับรถ ชอบแข่งรถในเกมอะไรเงี้ยแต่เป็นความฝันว่าในชีวิตนี้คงแบบไม่ได้มาหรอก แต่ว่ามันมีรายการหนึ่งที่แบบเปิดโครงการขึ้นมา พี ที eSport เนี่ยครับ จะคัดนักแข่งจาก Simulator เนี่ยให้ไปขับรถจริงก็ต้องชนะเข้าไปอะไรประมาณนี้ใช้เกม Assetto Corsa ครับ เล่นไปวันๆสนุกชอบใน stream ก็แบบเป็นพันชั่วโมงเลยครับ ในการแข่งขันในซิมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบพยายามขึ้นหัวแถวให้ได้ตลอด
ใช้เวลากับ Assetto เท่าไหร่ถึงจะเริ่มแบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองขับดีแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเข้าชั่วโมงที่ ห้าร้อย บวกไปนู่นนะครับ เริ่มแบบชินกับการขับใน Assetto แล้วอะไรประมาณนี้ครับ เป็นปีเหมือนกัน สอง ปีได้ครับ
สองปีนี้คือไม่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรแค่เล่นเกมสนุกไปวันๆ
ใช่ สอง ปีนี้คือแบบเล่น Assetto Corsa ได้ขับรถแข่งได้เล่นกับเมืองนอกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เล่นทุกวันตอนเรียนด้วยแล้วก็หลังจากจบมาก็เล่นรายการแรกเกิดขึ้นจากโครงการของ พี ที Maxnitron Motorsport เนี่ยครับเขามีรายการคัดคนจากการเล่นเกมอะครับคนสมัครเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็คัดเหลือผู้เล่นประมาณหกสิบคนนะครับแล้วก็มาแข่งขันกันเก็บคะแนน แบบรถจริงเลยครับเป็น season เนี่ยครับจนผ่านเข้ารอบเขาจะคัด หนึ่งถึงหก คนที่ได้คะแนนสูงที่สุดก็คือ หนึ่งถึงหก ก็ค่อนข้างจริงจังครับเพราะว่าเขาโปรโมทมาว่าได้ไปขับรถจริงผมก็เป็นความใฝ่ฝันของผมอยู่แล้วจากเด็กเล่นเกมคนนึงแบบ ซึ่งอยากขับรถจริงมากๆในการแข่งขันนะครับก็ ซ้อมทุกวันเลยครับคราวนี้กลายเป็นเล่นทุกวันซ้อมทุกวัน เพื่อการแข่งขันของซีรีส์นี้ครับผลที่ออกมาก็คือติด top หนึ่งถึงหก ครับตอนนั้นน่าจะได้ประมาณที่สามนะครับแล้วก็ได้มาคัดตัวที่สนามพีระเซอร์กิตเขาจะมีรถให้ก็มีเป็น section นะครับ slalom แล้วก็ขับเวลาต่อรอบให้ได้เร็วประมาณนี้ครับมาหกคนครับแล้วคัดเหลือสองก็คือเป็นผมกับพี่วีได้รับการคัดเลือกตอนนั้นก็แบบ ตื่นเช้ามาเจอเพจเด้งว่าเอ้ยเป็นชื่อผมกับพี่วีก็แบบดีใจมากๆ
โอเคหลังจากนั้นครับเกิดอะไรขึ้นอีกครับคุณต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีก
อาจารย์นะครับก็มีพี่จ้ำแล้วก็มีพี่แบงค์พี่บูมนะครับคอยคอยแนะนำการขับขี่นะครับในการแบบสอนว่าเอ้ยมันควรยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็ค่อยๆฝึกจากสนามพีระฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับรายการแรกที่แข่งก็คือเป็น Endurance น่าจะสิบสองชั่วโมงเหมือนคัดตัวปุ๊บปลายปีก็คือได้ลงแข่งเป็น Endurance เลยเพราะว่าอ่าผมลืมบอกไปว่ารายการนี้เขาคัดคนนักขับ มาวิ่ง Endurance สิบสองชั่วโมง
คือจบ e-sport เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปแข่ง Endurance
ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมเพราะเขาคัดคนมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับจับรถแข่งจริงๆครั้งแรกนะครับก็รู้สึกแบบก็มีแบบเกียร์มีว่าวบ้างมีแบบเรายังไม่ชินนะครับเพราะว่าผมได้ขับเกียร์ manual เนี่ยน้อยมากพอรถที่บ้านก็เป็น auto หมดเลย
ครับ
ครับผมก็ต้องฝึกฝน ว่าเข้าพอหลังๆได้ขับเรื่อยๆมันก็ชินนะครับผลของการแข่งขัน Endurance นะครับก็รถมีปัญหานิดหน่อยครับไดชาร์จทำให้ต้องเข้ามาเปลี่ยนแล้วก็ตำแหน่งก็อาจจะเลื่อนลงไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะจบอันดับที่แปดของรุ่นหรือไงเนี่ยครับ
หลังจากนั้นครับมีรายการอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างครับในชีวิต
ผมมีโอกาสได้ลงแข่ง Super Eco ก็คือใช้ Honda Brio นะครับอันนี้ก็ได้แชมป์คลาส C มาด้วยครับปีนั้นแล้วก็มีการแข่งขันของรยสท Endurance อะไรแบบนี้ครับแข่งมาประมาณหกครั้งมั้งครับในสองปีที่เข้ามาอยู่ใน พี ที ครับแล้วก็มาปีนี้ครับเขาก็ได้คัดเลือกให้ผมมาขับ Honda City One Make Race ครับครั้งแรกคือพีระครับคือ Honda One Make Race เนี่ยเขาจัดมาปีที่แล้วหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งฤดูกาลแล้ว
อ่าใช่แล้วผมก็มาขับฤดูกาลที่สองก็คือปีนี้ครับไม่รู้เลยครับอยู่ดีเขาก็แบบบอกขึ้นมาว่า เอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปขับ Honda City นะ ผมก็แบบอ๋อโอเคครับก็ดีใจที่ได้มา ขับในครั้งนี้เหมือนกันครับ ก็ต้องขอบคุณทาง พี ที Maxnitron Motorsport นะครับ แตกต่างมากครับ ถ้าได้ขับรถที่เป็นเกียร์ manual ทั่วไปเป็นแบบ Vios Compact หรือว่าจะเป็น Eco ซึ่งอันนั้นก็คือแบบกระโดดไปขับยังรู้สึกแบบคุ้นเคยชิน แต่พอกระโดดมาขับ City เนี่ยโอ้คนละเรื่องเลยครับ รถค่อนข้างที่จะ sensitive เราก็ต้องแบบ balance น้ำหนักการเข้าโค้งคันเร่งเบรกอะไรเงี้ยคือแบบทุกอย่างต้องละเอียดยิบเลยครับ ด้วยระบบที่เป็นรถรุ่นใหม่ด้วยครับ มันจะมีระบบ safety ของมันเยอะแยะไปหมด
เอ้ยสนามแรกที่คุณลงได้ที่หนึ่งที่สองเลยใช่ปะ
ใช่ครับ ได้ที่ สอง ครับ เป็น สอง อ แต่หนึ่งใน หนึ่งรุ่น สนามที่ สอง ก็ที่ สาม ครับ จบที่ สาม แล้วก็ได้ที่ สอง ในรุ่นครับ
ระหว่างขับ simulator กับขับรถจริงฮะความแตกต่างมีอะไรบ้างครับ
ความแตกต่างนะครับก็อาจจะต้องคุ้นชินกับรถของจริงในเรื่องแรง G ขับในเกมเนี่ยเราจะเหมือนเราจะต้องจินตนาการ ว่ารถเนี่ยมันเลี้ยวล้อแค่ไหน แต่คือพอขับของจริงมันค่อนข้างที่จะสัมผัสความรู้สึกในการเข้าโค้งเนี่ยง่ายกว่าในเกมอะครับ พวกเรื่องลายสนามหรืออะไรในเกม Assetto Corsa ก็มีสนามช้าง ผมขับแล้วก็แบบว่าเหมือนมาก พอมาขับในนี้คือแบบลายก็คือเป๊ะเลยครับ ก็สามารถซ้อมในเกมได้เลยใช้ได้จริงครับ
แสดงว่ามันใช้ได้จริง
เราก็แค่มาปรับตัวกับรถจริง ๆ อีกทีนึง
ครับ
แต่ว่าเรื่องสนามอะไรแบบนี้เราสามารถซ้อมในนั้นได้เลยครับ
แล้วอย่างพวงมาลัยแบบความหน่วงของพวงมาลัยการกระทืบเบรกอันเนี้ยเราแตกต่างกันมากไหม
เอาจริงๆคือผมไม่รู้นะว่ามันต่างกันเยอะไหมแต่ของผมอ่ะมันเป็นตัวที่ไม่ได้แพงนะ feel พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเหมือน แต่คันเร่งกับเบรกผมว่ามันอาจจะเบาไปนิดนึงในเรื่องของเบรก pressure เบรกอะไรเงี้ยของจริงมันจะต้องแบบ อาจจะต้องมีน้ำหนักที่กระทืบไปแรงกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น simulator ชุดที่มันแบบเป็นแสนแพงๆอย่างเงี้ยครับอาจจะต้อง feel feel อาจจะเหมือนกว่านี้เยอะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือมันค่อนข้างใกล้เคียงมากมากๆครับ ที่ไม่เหมือนเลยนะครับก็คือในเกมเนี่ยขับยังไงก็ได้อะ change เกียร์เร็ว แต่ว่าพอมาของจริงเนี่ยเราต้องระวัง change เกียร์แรงไปก็อาจจะทำให้เครื่องช้ำมีผลต่อใน race อะไรแบบเนี้ยของจริงมันกด restart ไม่ได้ครับ ในเกมคือคุณจะขับยังไงก็ได้ มันกด restart ได้เสมอ ซึ่งของจริงเนี่ยเราจะต้องแบบรู้จักมันจริง ๆ ถนอมรถ ในเกมผมแบบในการแข่งขันก็คือ change เบรก engine แบบฮึ่นฮึ่นเพื่อให้ได้แบบการเบรกที่ดีที่สุด แต่ว่าในเกมมันอาจจะไม่มีผลตรงนั้นนะครับ อาจจะแบบไม่พังเท่าเหมือนรถจริงอะไรเงี้ย มารถจริงก็ต้องระวังนิดนึง แรง G ก็มีผลต่อการขับขี่เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นอาการรถหรืออะไร ในเกมเนี่ยเราเดาจากมือพวงมาลัยพวงมาลัยจะตอบสนองเอง แต่ว่าพอเป็นของจริงเนี่ยมันอยู่ที่เราเลยครับอยู่ที่ตัวอยู่ที่หลัง มันจะแบบอาการมันจะมาใน มาแบบตอบสนองได้ดีกว่าเล่นเกมเยอะเลยครับ ก็ทำให้ของจริงเนี่ยสามารถแบบตอบสนองรถได้ดีกว่า ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่น Simulator เป็นเกมรถแข่งเนี่ย ก็มีความใฝ่ฝันเหมือนผมอยู่แล้วแหละ ที่จะต้องอยากมาขับรถแข่งจริงสักครั้งในชีวิตเนี่ย อยากให้ทุกคนน่ะหมั่นฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ถ้าใครรักจริง ๆ เนี่ย ผมว่าเชื่อทุกคนต้องมาได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักแข่งหลายคนก็มาจาก Simulator เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวนี้คือรายการหรือว่าทีมใหญ่ ๆ เขาก็ซ้อมจาก Simulator กันทางนั้นแล้ว ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลกแล้วครับ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบมองตรงนี้ไว้ว่ามันมาได้ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับที่อยากมาตามหาความฝันแบบผมนะครับ ไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องแบบใช้อุปกรณ์แพงๆเนาะอย่างผมก็เริ่มจากเมาส์คีย์บอร์ดเหมือนกันครับ แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดขึ้นมา มันอยู่ที่แบบความตั้งใจของคุณนะครับว่าคุณตั้งใจฝึกซ้อมมากแค่ไหนครับ ของแบบนี้มันอยู่ที่การซ้อมที่สุดแล้วครับ ฝากทีม พี ที Maxnitron Motorsport นะครับ แล้วก็ผมบิ๊กทิติพงศ์อาจินพัฒานะครับ ก็ฝากเชียร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรารู้จักกันที่ไหนบอกกันหน่อย
อ๋อ ผมเข้าไปเล่นเลขไฟเอ็มละกัน ผมเจอคุณเลสบอยที่ Monster Town Monster Town ก็เป็นแบบเซิร์ฟหนึ่งที่ผมแบบ เอ้ย ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าผมเห็นโปรโมทแล้วแบบ เอ้ย มันเป็นแบบรถซิ่ง แล้วแบบมีคนในวงการเยอะใช่ไหม ผมก็เลยอยากลองเข้าไปเล่น เราพอเข้าไปแบบ เออ ก็สนุกดีครับ ได้แต่งรถ ได้เจอสังคมมากมาย แล้วก็แบบได้เขาเรียกว่าอะไร สร้างจินตนาการใหม่อะสำคัญเลยก็คือมิตรภาพในเกมครับ ดีมากๆ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครอยากซิ่งก็เข้าไปซิ่งที่ Monster Town
มากนะครับบิ๊ก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ